สวัสดีแฟนคลับอุลตร้าแมนทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม PMZTHUNDER เช่นเคย วันนี้เราจะมาจัด tier list อุลตร้าแมนภาคที่สนุกที่สุดตามความคิดเห็นส่วนตัวของผม 100% เลยนะครับผมย้ำนะว่าความชอบส่วนตัวนะครับ มันไม่มีทางตรงใจกับทุกคนแน่นอนครับผมยังไงก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆชอบภาคไหนเป็นพิเศษกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับผมโอเคมาเริ่มมาที่อุลตร้าแมนภาคแรก 1966 มันถือว่าเป็นการเปิดอุลตร้าแมนตัวแรกได้แบบสวยงามครับผม มันน่าตื่นเต้นมากสำหรับตอนนั้นเลยนะ คือในยุคนั้นน่ะ การมีอะไรแบบนี้มันถือว่าแบบ เฮ้ย Amazing อ่ะ ถึงแม้ในสมัยนั้นมันอาจจะมีซีรีส์แบบก็อดซิลล่ามาแล้วที่มันเป็นแบบสัตว์ประหลาดยักษ์ต่อยกันนะแต่เราไม่เคยเจอที่แบบเป็นมนุษย์ยักษ์อะเป็นฮีโร่แบบฮีโร่จริงๆ ไม่ใช่สัตว์ประหลาดอะนึกออกปะเออมันไม่เคยมีเลยสมัยนั้นอะซึ่งอุลตร้าแมนตัวแรกเนี่ยมันแบบมัน Amazing มากอะเนื้อเรื่องก็ถือว่าเข้มข้นใช้ได้ฉากแอคชั่นก็ถือว่ามันตอนจบอะไรพวกนี้ก็ถือว่า Impact แล้วก็มีหลายฉากที่แบบมันน่าจดจำและเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้เลยครับผมยังไงก็ชอบครับผมถือว่าชอบเลยนะ เอาไว้ A tier ต่อมาอุลตร้าเซเว่นถ้าเอาแค่เนื้อเรื่องอ่ะมันสนุกนะ เนื้อเรื่องอ่ะมันถือว่าแอบดราม่าอยู่ในเรื่องของความรักด้วยของอะไรด้วยครับผมมันถือว่ามีความดราม่าอยู่แล้วก็มีการแบบเสียดสีอะไรเกี่ยวกับสมัยญี่ปุ่นตอนนั้นด้วยครับผมแต่ว่าในแง่แอคชั่นน่ะสำหรับผมผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นน่ะแอคชั่นเนี่ยมันมีค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยอ่ะอุลตร้าแมนมันโผล่มาน้อยอ่ะแอคชั่นสำหรับผมมันไม่ค่อยมันเท่าภาคอุลตร้าแมน1966อ่ะดูรวมถือว่าสนุกครับผมแต่ก็ไม่ได้ชอบเวอร์อ่ะเอาไว้ B แล้วกันพอได้นะ ต่อมาอุลตร้าแมนแจ็คก็จริงๆเนี่ยตอนแรกมันคืออุลตร้าแมนตัวแรกกลับมานะ แต่ภายหลังอะทางซูบรุยะเขามาคิดได้ว่าแบบ เฮ้ย เราสร้างเป็น universe เลยดีกว่าแบบอุลตร้าแมนแต่ละภาคแต่ละภาคไปเลยแล้วกัน เขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นแจ็คทีหลังนะอุลตร้าแมนแจ็คครับผม ก็ในแง่เนื้อเรื่องอะถือว่าสนุกใช้ได้ผมดูได้เพลินๆนะฉากแอคชั่นก็ถือว่าสนุก และเป็นอุลตร้าแมนที่ผมรู้สึกว่าการฆ่าสัตว์ประหลาดอะดูจะโหดสุดและในบรรดาพี่น้องอุลตร้าคือตัวอื่นมันก็โหดนะแบบอุลตร้าแมนใช้อุลตร้าสแลชตัดเบลตันบ้างเซเว่นใช้อาร์สลักเกอร์ตัดสัตว์ประหลาดบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าแจ็คอะคือผมรู้สึกว่ามันตัดหลายตอนอะและไม่ใช่ตัดแค่หัวหรือตัดแค่แบบขาดครึ่งทีเดียวนะ มันตัดทีเดียวมันตัดหลายท่อนมากเลยมันดูโหดอะ <laughs> แต่ก็ถือว่าสนุกครับผมดูแล้วแบบมันสะใจดีอะมันอะมันสะใจอะก็เลยเอาไว้ A แล้วกันสนุกครับผมชอบ ต่อมาอุลตร้าแมนเอส เอสมันถือว่าแปลกใหม่ดีนะ ตรงที่ว่าอย่างแรกครับผม คือมันต้องใช้สองคนในการแปลงร่างอะและเป็นคนละเพศด้วยนะประเด็น และเป็นภาคแรกด้วยนะผมที่มีการปรากฏตัวของอุลตร้าแมนพี่น้องอุลตร้ารุ่นก่อนๆนะผมคือภาคเนี่ยสามภาคเนี้ยมันไม่ได้โผล่มาเลยหรือโผล่ว่าจำไม่ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าภาคเนี้ยเป็นภาคแรกที่โผล่มาครับผมและมันน่าตื่นเต้นมาก มันแปลกใหม่มันถือว่ามันมีเรื่องของความดราม่าอะไรพวกนี้ถือว่าสนุกใช้ได้เลยครับผมเอาไว้ A tier แล้วกันไว้นี่ต่อมาอุลตร้าแมนทาโร่ โอ้โหทาโร่มันต้องพูดอะไรเยอะอีกวะเป็นยุคโชวะที่ น่าจะสนุกสุดแล้วมั้งในเนี้ย คืออย่างแรกเลยก็ผมแอคชั่นคือโคตรมันมีเรื่องความสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องของแบบพวกพ่อแม่อะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวกันด้วยความดราม่าความอะไรถือว่าทำมาได้ดีมากๆแล้วก็มีแบบพวกข้อคิดแบบสอนใจเราด้วยมันถือว่าทำออกมาได้โคตรดีสำหรับผมนะแล้วก็แอคชั่นน่ะมันมากในยุคโชวะสมัยนั้นนี่คือโคตรมันเลยฉากแบบเนี้ย เอาไว้ S tier เลยชอบมาแบบพวกนี้ขึ้นมาครับผมไว้นี่ ต่อมาอุลตร้าแมนเลโอ อาจจะขัดใจหลายๆคนนะคือผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ คือ เนื้อเรื่องอ่ะเอาจริงอ่ะตัวเลโออ่ะมันน่าสนใจนะในแง่ของแบบพล็อตเรื่องอะไรพวกเนี้ยแต่ว่ามันมาตกม้าตายตรงการเล่าเรื่องอ่ะ คือผมรู้สึกว่าการเล่าเรื่องของมันอ่ะมันซ้ำซากอ่ะแล้วมันน่าเบื่อมันไม่ได้ซ้ำซากแบบว่าไปซ้ำกับภาคอื่นนะหมายถึงแบบ มันซ้ำซากในตัวเองอ่ะ ซ้ำซากในความหมายก็คือแต่ละตอนอ่ะ แบบแนวทางแต่ละตอนอ่ะมันเหมือนเดิมเกือบจะเป๊ะอ่ะก็คือสัตว์ประหลาดโผล่มาเลโอไปสู้แพ้กลับมาฝึกฝนแล้วก็ไปสู้ใหม่แล้วก็ชนะอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยแทบจะทุกตอนเลยอ่ะจริงๆมันเลยรู้สึกน่าเบื่อและอีกหนึ่งข้อเสียเลยสำหรับผมนะคือเซเว่นน่ะ เซเว่นน่ะนอกจากจะเอามาแล้วแบบทำมาให้มันแบบกาก nerf จนกากแล้วเนี่ยบทยังห่วยแตกสุดๆเป็นอาจารย์ที่ ที่สุดละในบรรดาอุลตร้าแมนทุกตัวที่เคยมีมา คือแบบ เลโออ่ะเจ็บจะไปจะตายอยู่แล้วอ่ะตัวเองสั่งให้เลโออ่ะไปฝึกตัดน้ำตกต่อเนี่ยดูดิมันเป็นอย่างเงี้ย ผมเลยไม่ค่อยชอบนิสัยเซเว่นในภาคนี้เท่าไหร่เลยอ่ะและฉากแอคชั่นสำหรับผมเนี่ยมันยังไม่สุดด้วยไม่ว้าวด้วยผมสู้ไอ้พวกโชวะภาคอื่นไม่ได้ โดยรวมอะผม ถือว่าแอบผิดหวังกับเลโอนะทั้งที่พล็อตมันน่าสนใจแท้ๆนะ เอาไว้ C แล้วกันนะยังไม่ได้แย่ถึงขนาดไม่ชอบแต่ก็ไม่ได้ชอบเวอร์มาเฉยๆอ่ะ ต่อมาอุลตร้าแมนเอตี้ เอาจริงนะตอนแรกอะผมเห็นดีไซน์อะ ผมไม่ชอบเลยอะดีไซน์สำหรับผมนะคือแม่งอุบาทอะแต่ว่าเนื้อเรื่องอะเอาจริงมันไม่ได้แย่นะมันสนุกในตัวของมันเองครับผมฉากแอคชั่นก็ถือว่าใช้ได้มันอยู่ครับผมแล้วก็ ด้วยความที่ตัวเอกอะมันเป็นครูไงมันเลยจะมีข้อคิดให้มันในแต่ละตอนแต่ละตอนอะมันสอนพวกเรามีคำสอนที่ดีๆแบบไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับผมมันเลยรู้สึกแบบ impact นะ ผมก็เลยค่อนข้างชอบนะเอาไว้ประมาณ A แล้วกันไว้นี่ ต่อมาอุลตร้าแมนเกรดโอ้โหผมขอพูด2ภาคนี้เกรดกับพาวเวอร์ไปเลยแล้วกันเพราะว่าผมขี้เกียจมาเจาะลึกแต่ละภาคนะเพราะว่า สิ่งที่จะพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบ ผมพูดตรงนี้เลยว่าทุกข้อเสียที่คุณพอจะคิดออกกับแฟรนไชส์อุลตร้าแมนหรือว่าแฟรนไชส์ tokusatsu เนี่ยคุณสามารถไปหาได้ในซีรีส์2ภาคนี้เลย คือเป็นซีรีส์ที่แบบว่า เหมือนจะลงทุนนะ ลงทุนกับพวกชุดพวก prop อะแต่ว่าคุณภาพอะไม่ลงทุนเลยครับผม คือตอนที่ผมได้ข่าวมาคือชุดอะมันเขาทำมาแพงไงเขาก็เลยทำให้ฉากแอคชั่นอะมันเชื่องช้าและไม่เร้าใจเพื่อรักษาคุณภาพของชุดไว้ ซึ่งเป็นการทำที่ผิดพลาดมากๆครับผม คือชุดอะไม่เสียหาย แต่สิ่งที่เสียหายแหละคือคนดูครับ คนดูเนี่ย โดยเฉพาะที่ผมเป็นแฟนอุลตร้าแมนและผมชอบฉากแอคชั่นมันๆเนี่ย ผิดหวังครับ แอคชั่นเนี่ยจืดสนิทและห่วยแตกมากๆ แอคชั่นน่ะไม่มันอุลตร้าแมนขยับได้แบบเชื่องช้าแอคชั่นดูแบบ ไม่สมจริงไม่ real เลยอะมันอาจจะ real ก็ได้ในมุมมองคนอื่นแต่สำหรับผมมันไม่ real อะ คือแบบเนื้อเรื่องก็แบบเอื่อยเฉื่อยหน่วยพิทักษ์โลกก็แบบ เฮ้ย พระเอกก็หน้าเดียวอะดูไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่เลยอะ ทั้งสองภาคนี้เลยอะ เอาไว้ดีเลยไม่ชอบครับผมไม่ชอบเลย ต่อมาอุลตร้าแมนเซิร์ช มันเป็นอุลตร้าแมนสายฮาใช่ปะ มันรักสะอาด ถ้าในแง่ความตลกอะมันตลกเว้ย แต่ว่าในแง่เนื้อเรื่องอะมัน ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้ชอบเวอร์ด้วยความที่มันไม่ใช่ซีรีส์ไงมันเป็นหนังที่มี2ตอนมันเป็นหนังยาว2ตอนน่ะ แล้วแบบมัน มันก็ยังไม่ได้เท่าไหร่อ่ะมันก็ไม่ได้ชอบเวอร์อะแต่ก็ ไม่ได้ไม่ชอบนะ C แล้วกันนะเฉยๆไว้นี่ ต่อมาโอ้โหผมพูดไปเลยแล้วกัน3ภาคนี้ TDG ไม่ต้องพูดเยอะละไว้แต่พองาม ต่อมา Ultraman เนออส ก็ ด้วยความที่ซีรีส์อ่ะมันจำนวนตอนมันน้อยมากมันเลยมีเวลาเล่าจำกัดอ่ะแล้วมันเล่าไม่สุดสักอย่างอ่ะคือในแง่แอคชั่นอ่ะโอเคอาจจะใช้ได้แอคชั่นถือว่าสนุกใช้ได้เลยครับผมแต่ในแง่เนื้อเรื่องอ่ะมันรวบรัดและเร็วมากด้วยความที่จำนวนตอนมันน้อยไงมันก็เลยแบบเร่งรีบไปหมดเลยอ่ะมันก็เลยแบบ จะพูดยังไงดีวะ มันไม่สุดอะในการเล่าเรื่องอ่ะ มันแบบว่า มันดูแบบจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดดีนะเอาไว้ C แล้วกันนะ ถือว่าแอคชั่นยังพอได้อยู่นะต่อมาอุลตร้าแมนคอสมอส เป็นภาคที่ฉีกออกมาเลยครับผมเป็นภาคที่อุลตร้าแมนนั้นเป็นอุลตร้าแมนแห่งความเมตตาแล้วก็เลือกที่จะปกป้องสัตว์ประหลาดมากกว่าทำลายครับผมถือว่าแปลกใหม่มากในยุคนั้นเรียกได้ว่าเป็นอุลตร้าแมนขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งตัวเลยก็ว่าได้ครับผม แต่ละคนน่าจะชอบแหละส่วนตัวผมก็ถือว่าชอบผูกพันกับมันมากๆเพราะว่าผมก็ดูนะสมัยเด็กๆอ่ะ แต่ว่า ข้อเสียอยู่ตรงนี้ครับผมสำหรับผมอ่ะจำนวนตอนอ่ะมันแอบเยอะเกินไปอ่ะมันเยอะเกินไปนิดนึง จำนวนตอนอ่ะมันมีเยอะประมาณ60เกือบ70ตอนอ่ะมันเยอะกว่าซีรีส์โทคุด้วยกันเป็น10กว่าตอนอ่ะมันผมรู้สึกว่ามันแอบยืดเยื้อเกินไปอ่ะบางตอนดูไม่ว่าจะเป็นด้วยซ้ำมาที่จะใส่เข้ามา แต่ดูรวมๆอ่ะถือว่าสนุกมากครับผมแอคชั่นอ่ะโคตรมันแบบอุลตร้าแมนอ่ะขยับด้วยแบบว่าความเร็วสูงอะไรประมาณนี้มันแบบว้าวมากในยุคนั้นอ่ะผมชอบ และแบบว่าเนื้อเรื่องอะความดราม่าระหว่างตัวมูซาชิกับอุลตร้าแมนอะแล้วก็มีเรื่องของความรักเข้ามาเอี่ยวด้วยนิดหน่อยผมก็เลยรู้สึกว่ามันกลมกล่อมมากถึงแม้อาจจะแอบยืดเยื้อในบางช่วงแต่ก็ถือว่าสนุกมากครับผมไว้โคตรชอบ ต่อมาเล็กซัสฉีกอีกแล้วครับผมเป็นอุลตร้าแมนที่ฉีกอีกแล้วแต่ก็เป็นการฉีกที่ดีครับผม มันฉีกแล้วมันทำออกมาได้โคตรดีเนื้อเรื่องอ่ะมัน dark ครับผมมัน dark แบบที่มันไม่เคยมีมาก่อนเลยในซีรีส์อุลตร้าแมนน่ะ มัน dark มันเข้มข้นแล้วมันคาดเดาเนื้อเรื่องได้ยากมากครับผมคือเราแทบจะเดาอะไรไม่ได้เลยในเนื้อเรื่องมันอะแบบเดี๋ยวนี้ก็แบบโอ้เดี๋ยวน้อยก็โผล่มาเดี๋ยวนี้ก็มีนี่แล้วก็แบบ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับผมภาคนี้ผมปรบมือให้กับความคิดสร้างสรรค์ของผู้กำกับเลยนะ มันแบบมันฉีกอะมันแหวกแนวมากแล้วมันทำมาได้ดีด้วยไง ความ dark ความดราม่าอะไรที่มันใส่เข้ามามันลงตัวมากๆครับผม S tier ต่อมา Ultraman Max ก็สำหรับผมนะ มันยังไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้แย่นะ แอคชั่นอะถือว่ามันแต่ในด้านเนื้อเรื่องอะ ถ้าไม่ใช่ตอนจบอะมัน แอบรู้สึกว่ามันขาดขาดเกินเกินๆไม่รู้สิไม่รู้ทำไมเหมือนกันรู้สึกแบบอย่างนั้นอะ คือตอนจบอะมันยิ่งใหญ่มันอลังการนะแต่ว่าระหว่างดำเนินเรื่องอะมันรู้สึกแปลกๆอะรู้สึกไม่ค่อยชอบอะไม่รู้ดิเอาไว้ B แล้วกันนะไว้นี่ ต่อมาอุลตร้าแมนเมบิอุสโอ้โหเป็นภาคที่แบบว่า แบบใช้คำว่าสมบูรณ์แบบและ perfect จริงๆครับผม โดยเฉพาะหน่วยพิทักษ์โลกอ่ะอันนี้ผมว่าชมส่วนตัวเลยนะนี่คือหน่วยงานที่ดีที่สุดในแฟรนไชส์อุลตร้าแมนทั้งหมดเลยครับผมเป็นหน่วยงานที่แบบว่ามันเล่าแบบประวัติของคนงานทั้งหมดทุกคนเลยสมาชิกหน่วยมันอะ แบบที่ภาคก่อนๆมันไม่เคยมีอะที่แบบเป็นการเล่าเรื่อง flashback ของตัวละครในหน่วยงานอะมันอาจจะมีนะบางตัวแต่ว่ามันไม่ได้มีทุกตัวไงแต่เนี่ยมีทุกตัวและ Impact ทุกตัวจริงๆครับผมมันรู้สึกแบบมิตรภาพอะมันรู้สึกว่าเขาแบบรักกันจริงๆเป็นเพื่อนกันจริงๆอะ มันแบบ โอ้โหอธิบายไม่ถูกอะมันสุดยอดจริงๆอะฉากฮาก็ทำให้เราขำฉากดราม่าก็โคตรซึ้งฉากจะเท่ก็เท่ระเบิดระเบ้อเลยครับผมมันกลมกล่อมมัน perfect หมดทุกอย่างอะมันไม่มีจุดไหนที่จะตำหนิได้เลยครับผมเอาไว้ S tier แบบโคตรชอบแบบไม่รู้จะตำหนิตรงไหนเลยครับผมต่อมาอุลตร้าแมนซีโร่ภาค อะไรนะไม่ใช่ดิถ้าเอาชื่อหนังจริงๆอ่ะมันคือ Mega Monster Battle Ultra Galaxy Legend The Movie โคตรยาว <laughs> ยาวไปไหนก็ไม่รู้ ก็มันเป็นภาคเปิดตัวซีโร่นะที่ production อ่ะมันว้าวมาก production นี่คือแบบ มันไม่เคยมีมาก่อนเลย production แบบเนี้ยเราได้เห็นดาวแห่งแสงเป็นครั้งแรก แล้วก็เราได้เห็นดาวอื่นๆบ้างดาวสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมนเบเลียลแบบความชั่วร้ายอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อุลตร้าแมนซีโร่เปิดตัวมาได้อย่างอลังการมากครับผมแอคชั่นอ่ะสุดตีนมากครับผมแอคชั่นนี่โคตรมัน service ก็ถือว่า ดีมากๆเลยครับผม S tier ต่อมาอุลตร้าแมนกิงกะ นี่คืออุลตร้าแมนภาคแรกที่ผมดูในชีวิตเลยครับผมเป็นอุลตร้าแมนตัวแรกที่ผมได้ดูเลยนะและมัน impact มากสำหรับผมมันมีความผูกพันที่แน่นแฟ้นกับผมมากๆผมชอบมากๆมันแบบมันผูกพันอะและแบบมันกลายเป็นว่ามันรักซีรีส์นี้แบบโดยปริยายไปแล้วอะ ถึงแม้บางคนอาจจะไม่ชอบหรือว่าอาจจะชอบน้อยกว่าไม่รู้ว่าแต่สำหรับผมมันไม่มีอะไรจะพูดจริงๆว่ะสำหรับภาคเนี้ยผมจะขอนับรวมกิงกะ S ด้วยแล้วกันเพราะว่ามันคือภาคเดียวกันนะ ก็ มัน สนุกอะอุลตร้าแมนมาจากอนาคตมันมีเรื่องของพวกมิตรภาพเข้ามาด้วยเรื่องของที่มีอุลตร้าแมนวิกตอรี่ใส่เข้ามาแล้วมันจะเล่าประเด็นเกี่ยวกับพวกคู่หู พวกพ้องอะไรประมาณเนี้ยผมชอบมากผมชอบเรื่องของแบบพวกมิตรภาพอะไรอย่างงี้อยู่แล้วไงแล้วพอมาอยู่อย่างเงี้ยผมเลยชอบมากมันผูกพันอะตอนเด็กที่ดูอะมันมีความสุขครับมันคือช่วงเวลาที่ดีมากๆที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ครับผมเลยชอบมากเอาไว้ S tier เลย ต่อมาอุลตร้าแมน X นี่ก็ผมก็ผูกพันเหมือนกันไม่แพ้กิงกะเลยนะแต่ว่าผมมีโอกาสได้ดูมันซ้ำอีกรอบผมเลยพอจะเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงไม่ค่อยชอบภาคนี้กัน ก็มันมีบางช่วงของเรื่องอะที่มันแอบยืดเยื้อและมันน่าเบื่อ บางตอนเนี่ยชวนง่วงมากสำหรับผมนะ แต่โดยรวมอะถือว่าสนุกและมันแปลกใหม่ด้วยดีไซน์อุลตร้าแมนก็เท่มากและโดยเฉพาะตอนที่มันใส่เกราะอะแม่งเท่มากผมชอบชุดเกราะมันมากๆเลยครับผมเกราะแม่งสวยมากสวยทุกชุดจริงๆฮะแล้วก็ร่าง Exceed X ถือว่าเท่มากแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่าง X กับไดจิอะทำมาได้ดีมากๆเลยครับผมดูรวมอะถือว่าสนุกครับผมตอนจบสำหรับผมอาจจะไม่ได้ว้าวเท่าภาคก่อนๆแต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับผมเอาไว้ ยังไม่ถึงขั้น S อะสำหรับผม A แล้วกันนะ A ต่อมาอุลตร้าแมนออฟ ออฟอะโอ้โหไม่ต้องพูดเยอะเลยครับผมมันเป็นภาคที่แปลกใหม่และมันทำมาได้ดีมากๆการฟิวชั่นเป็นอะไรที่แบบสร้างสรรค์มากถึงแม้ตอนนี้มันอาจจะซ้ำซากไปแล้วก็ตามแต่สมัยนั้นมันสร้างสรรค์ไงมันคือตัวแรกที่มีการฟิวชั่นและเนื้อเรื่องอะทำมาได้เข้มข้นน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆครับผมเราอยากรู้ความเป็นมาของออฟว่ามันเป็นมายังไงอะไรอย่างนี้แอคชั่นก็ถือว่ามันมากอุลตร้าแมนดีไซน์สวยทุกร่างครับผมความดราม่าความอะไรที่ใส่เข้ามาเนี่ยลงตัวมากๆครับผมภาคนี้ S tier ต่อมา Orb Origin Saga มันคือภาคที่เล่าอดีตของออฟทุกอย่างก่อนที่จะเป็นออฟภาคนี้ ก็มันเล่ามาดีครับผมสนุกใช้ได้เราได้ดูความเป็นมาทุกอย่างความดราม่าและในภาคนั้นมันมีรุ่นพี่เข้ามาแจมด้วยสนุกดีแต่ว่ามันยังไม่ได้สนุกเท่าภาคหลักไงมันก็คือการเล่าย้อนอดีตอะทำให้เราดูเรื่องราวความเป็นมาทุกอย่างไง แต่ว่ามันยังไม่ได้สนุกเวอร์ขนาดนั้นน่ะ ก็ถือว่าสนุกใช้ได้ความดราม่าที่ใส่เข้ามาถือว่าใช้ได้แต่ว่ามันยังไม่ได้ชอบเวอร์อะ เอาไว้ A แล้วกัน ต่อมาอุลตร้าแมนจีดนี่เป็นภาคที่สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าภาคเนี้ยเสียงแตกที่สุดแล้วว่าบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ แต่ส่วนตัวผมนะ ผมอยู่ในหมวดที่ ค่อนข้างชอบ ผมชอบนะ มันต่อยอดมาจากออฟได้ดีนะ เกี่ยวกับการฟิวชั่นน่ะ คือในเรื่องอ่ะสนุกมากครับผมปริศนาที่ใส่เข้ามาก็ใส่เข้ามาถ้าแบบน่าสนใจมาก ตอนเฉลยก็ Impact ตอน1จนถึงตอนสุดท้ายอ่ะถือว่าสนุกมากครับผม โดยเฉพาะตอนจบอ่ะมัน Impact มันเท่มากๆ แต่ว่าข้อเสียครับผม ช่วงระหว่างดำเนินเรื่องอ่ะ ช่วงกลางเรื่องอ่ะ มันแอบน่าเบื่อ บางตอนอ่ะมันรู้สึกว่าแบบ มันชวนง่วงมากๆอ่ะ แล้วก็พระเอกอ่ะริคุอ่ะสำหรับผมเป็นพระเอกที่ ดูแบบงองแงงอ่ะ มันดูเป็นคนงอแงเกินไป มันดูเป็นอุลตร้าแมนที่แบบมันพึ่งพาคนอื่นเยอะเกินอ่ะ มันดูเป็นเด็กเกินไปที่แบบว่า ผมว่ารู้แบบมันยังดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอีกอะจริงๆนะ <laughs> ก็สำหรับผมนะ จี๊ดอะมันสนุกผมชอบแต่ว่ามันยังไม่ได้ชอบเวอร์นะสำหรับผม เอาไว้ rank A แล้วกันนะ ต่อมาอุลตร้าแมนรูปแต่หลายคนอาจจะไม่ได้ชอบมากแต่ส่วนตัวนะ ผมโคตรชอบเลยอะ <laughs> ผมชอบมากๆเลยภาคเนี้ย คือเราได้เห็นการพัฒนาของตัวละครเนี่ยมันไม่เหมือนจี๊ดตรงที่ว่าจี๊ดแต่สำหรับผมนะ เมื่อก่อนเป็นยังไงปัจจุบันคือเป็นอย่างนั้นน่ะมันก็ยังงอแงเหมือนเดิมจนมันได้ไปแจกับพวกรุ่นพี่รุ่นน้องตัวอื่นอะเราจะได้เห็นความพัฒนาของตัวละครอะแต่ในเรื่องของตัวมันเองอะเราไม่ได้เห็นความพัฒนาของมันเลยอะ แต่ในภาคเนี้ยเราเห็นชัดเจนความพัฒนาของตัวละครนะผมมีเรื่องของพวกแนวพล็อตครอบครัวเข้ามาเกี่ยวด้วยความดราม่าความสัมพันธ์พี่น้องอะทำมาได้ดีมากๆครับผมแอคชั่นก็ถือว่าสนุกใช้ได้สนุกมากเลยครับผมแล้วก็สิ่งที่อยากจะชมเลยก็คือฉากฮา ฉากฮาผมโคตรชอบเลย <laughs> มันตลกได้ใจจริงๆครับผมดราม่าก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับผมแอคชั่นก็สนุก อุลตร้าแมนก็เท่ถึงแม้ตอนแปลงร่างมันอาจจะแบบดูน่ารำคาญไปหน่อยแต่ก็ถือว่าสนุกมากครับผมผมให้ S tier เลยนะ ไว้นี่ ต่อมาอุลตร้าแมนไทกะ เอาตรงๆนะไทกะเป็นภาคที่ผมชอบน้อยสุดในซีรีส์ New Gen แล้วอะจริงๆนะผมรู้สึกว่ามันหลายๆอย่างอะมันทำมาไม่สุดอะบางช่วงอะมันแอบน่าเบื่อชวนง่วงมากๆครับผม คือมันจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกอะ คือยังไงดีอะอธิบายไม่ถูกอะมันเป็นซีรีส์ที่แบบมันจบแล้วก็ลืมอะ คือแอคชั่นอะมันนะมันสนุกเว้ยแต่ว่ามันยังไม่ได้ดีเวอร์ขนาดนั้นน่ะ ตอนจบมันก็ไม่ได้ impact ขนาดนั้นด้วยถ้าไม่ใช่ The Movie อะ โดยรวมอะเอาไว้ประมาณ B แล้วกันฮะพอได้ไม่ได้แย่ครับผมต่อมาเข้าสู่ยุคเรวะอย่างเป็นทางการอุลตร้าแมนเซตเป็นภาคที่เปิดยุคเรวะได้แบบโอ้โหสุดยอดมากดีเลิศประเสริฐศรีมากๆครับผม ทุกๆอย่างอะผมนึกถึงตอนดูเมมิอูสเลยอะคือมันสนุกมาก สนุกจริงๆครับผม มันไม่เคยมีภาคที่ผมแบบโดนใจขนาดนี้ตั้งแต่จบเมมิอูสมาแล้วอะมันดีทุกอย่างอะแอคชั่นก็โคตรมัน ฉากฮาก็ตลก ฉากดราม่าก็โคตรซึ้ง ตัวละครทุกตัวมีเสน่ห์หมดครับผม โดยเฉพาะจักราที่มาโผล่เนี่ย ไม่ได้เอามาแค่โผล่เพื่อดึงดูดคนดูนะ มันโผล่แล้วมันมีความสัมพันธ์ต่อเนื้อเรื่องมากๆอะมันสนุกอะความสัมพันธ์ของพระเอกกับฮารุกิอะทำมาได้ดีมากๆครับผม ผมชอบมากๆ ตอนจบก็โคตร impact โคตรซึ้งตราตรึงใจเลยครับผม ผมให้ S tier ต่อมาผมจะขอพูดภาค 3 ภาคนี้รวบเลยแล้วกันนะ กับซีรีส์ New ไม่ใช่ดิ Ultra Galaxy Fight 3 ภาคนี้ครับผม S tier ทั้ง 3 ภาคเลย มันแบบ โอ้โห production น่ะแม่งสุดมากสำหรับผมนะ มันสุดกว่า The Movie หลายภาคเลยอ่ะ มันสุดกว่า The Movie หลายๆภาคจริงๆอ่ะ สุดกว่าซีรีส์แบบประจำปีอีกอ่ะ เป็นภาคเสริมที่โคตรลงทุนเลยอ่ะ โดยเฉพาะภาคอะไรนะ Crossroad สักอย่างหนึ่งอ่ะ สนุกมาก production นี่คือสุดยอด แอคชั่นนี่คือใส่มาทุกตอนแล้วมันแบบมันสนุกทุกตอนจริงๆอ่ะ แล้วมันก็จะมีฉาก service หลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่ได้สังเกตแต่ผมสังเกตว่าแบบ เฮ้ย เชี่ยแม่งสุดว่ะ ผมชอบอะไม่รู้จะตำหนิตรงไหนจริงๆครับผม3ภาคนี้ เอาไว้ S tier ทั้ง3ภาคเลย นี่มันไปเลยไปด้วยกันเลยนะฮะ ต่อมา Ultraman Trigger Trigger สำหรับผมนะ มันคือ New Gen Tiga ใช่ปะแต่ว่าสำหรับผมอะมันยังสู้ Tiga ไม่ได้ คือแน่นอนแหละ ต้นฉบับมันดีสักขนาดนั้นนะ แต่การจะเอาไปเทียบอะมันยากอยู่แล้วครับผม แต่โดยรวมอะมันยังไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันยังสนุกในตัวของมันเองครับผม ปริศนาที่ใส่เข้ามาได้อย่างแบบน่าสนใจมาก ตัวละครก็มีเสน่ห์ มันอารมณ์เหมือนแบบพระเอกโชเนนอะประมาณนั้นอะเหมือนดูการ์ตูนโชเนนอยู่เลยอะ ถึงแม้บางช่วงบางตอนอาจจะแบบแอบน่าเบื่อ แต่ข้อเสียสำหรับผมจริงๆนะก็คือ ตอนเฉลยปมอะ ตอนเฉลยปริศนาอะผมรู้สึกว่ามันเขาเฉลยออกมาได้แบบ ยังไงอะเขาน่าจะเฉลยมาให้มันดีกว่านี้มันรู้สึกแบบ มันไม่ค่อย impact อะและบางอย่างของหนังอะเราสามารถเดาทางมันได้อะมันทำให้เรารู้สึกแบบอ้อกูรู้แล้วมันต้องมีอะไรอะไรอย่างงี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเลยแบบมีความไม่ลุ้นนิดนึงแต่ภาพรวมอะยังสนุกมากอยู่ครับผมยังชอบอยู่นะเอาไว้ S tier ไว้นี่ ต่อมา Decker สำหรับผมอะ Decker อะมันคือการเอาความดีงามของทุกอย่างของ Trigger อะมา drop ลงอะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องฉากแอคชั่นมัน drop ลงเยอะมากครับผมแอคชั่นบางตอนก็ยังถือว่าสนุกอยู่แต่ว่าโดยรวมอะมันยังไม่สุดอะ production อะมันยังดีสู้พวก Trigger พวกเซตพวกอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยครับผมเนื้อเรื่องก็แอบน่าเบื่อตัวร้ายก็แบบว่ามันก็พูดวกไปวนมาอะไรของมึงก็ไม่รู้ท้องฟ้าเมสไซอะไรของมึงนักหนาพูดซ้ำบ่อยมากมันน่ารำคาญนะ <laughs> โดยรวมอะผมไม่ได้ชอบอะและอีกอย่างนะ Last Boss อะคือโคตรง่อยไม่มีเสน่ห์แถมตายได้ง่ายมากอะ ก็เลยแบบ C แล้วกันนะ เฉยๆอะ ต่อมาเบลซ่าภาคนี้หลายๆคนน่าจะชอบนะ แต่ส่วนตัวผมยังไม่ได้ชอบขนาดนั้นน่ะ ก็โดยรวมอะสำหรับผมนะสิ่งที่ชอบอะก็คือตัวละครครับผม ตัวละครอะคือมันแบกครับ ตัวละครอะมันแบกมาก ตัวละครมีเสน่ห์ครับผม เราได้เห็นแบบมุมมองของผู้ใหญ่ที่แบบว่าเป็นพ่อคน เป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรเงี้ย มันแบบมัน impact มากของพระเอกกับเลซ่า ตอนจบอะมันยิ่งใหญ่มันอลังการมาก แต่ ข้อเสียคือช่วงต้นเรื่องจนถึงเกือบท้ายเรื่องอะ เนื้อเรื่องอะมันจืดชืดนะสำหรับผมอะแล้วมันน่าเบื่อ แล้วก็ฉากแอคชั่นสำหรับผมอะไม่เท่าไหร่เลย ไม่ว้าวด้วยสู้ทริกเกอร์กับเซตไม่ได้ครับผม จริงอยู่นะว่าฉากแอคชั่นนะมันเหมือนจะเยอะ แต่มันไม่สุดครับผม มันดูแบบว่า ก้ำๆกึ่งๆอะมันไม่สมกับที่แบบว่า ตัวอย่างที่เขาปูออกมาตอนที่ผมได้ดูตัวอย่างอะ มันไม่สมกับที่ผมคาดหวังไว้เลยอะ โดยรวมอะผมให้ไว้ประมาณ B โอ้โห B เลยเหรอวะ เอาจริงดิเพื่อน <laughs> ไม่รู้ดิสำหรับผม ไว้ B อ่ะมันยังไม่ได้ชอบเท่าจี๊ดอ่ะ ไม่รู้ดิ ขออภัยด้วยสำหรับคนที่ชอบภาคนี้แต่ผมรู้สึกได้แบบนี้จริงๆอ่ะสำหรับเบลซ่า ต่อมาอุลตร้าแมนอาร์ค โอ้โหเป็นภาคที่ ผมเฝ้ารอจะดูมันนานมากและไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆครับผมภาคนี้มัน สุดยอดจริงๆเป็นภาคอีกหนึ่งภาคที่สามารถใช้คำว่าสมบูรณ์แบบได้เลยนะสำหรับผมอะ ฉากแอคชั่นน่ะโคตรมันและเป็นฉากแอคชั่นที่สร้างสรรค์มากสมชื่อเขาเลยอุลตร้าแมนแห่งจินตนาการครับผมฉากแต่ละฉากเนี่ยแม่งมาเหนือจินตนาการมาเหนือเมฆมากครับผมผมยกตัวอย่างสัก 2-3 ฉากนะอย่างเช่นฉากที่อาร์คอะมันจับลำแสงแล้วแบบทำให้มันเป็นเหวี่ยงๆเหมือนแส้อะแล้วก็ฉากที่มันเอาโล่มาตัดเป็นกังหันลมอะมัน create มากแบบมึงคิดได้ยังไงวะฉากแอคชั่นอะโคตรมันมุมกล้องนี่คือแปลกใหม่มากมุมกล้องคือสุดมากๆครับผมยกตัวอย่างที่ผมเอาภาพขึ้นมาเนี่ยมุมกล้องเป็นอย่างเงี้ย คือมันกลบเลซ่าซัมมิดเลยนะสำหรับผมอะฉากแอคชั่นน่ะ ความดราม่าความสัมพันธ์ของตัวละครในหน่วยอะทำมาได้แบบโคตรดีทำมาได้ดีมากๆครับผม part ดราม่าฉากฮาก็ถือว่าฮาใช้ได้เลยครับผมดราม่าก็ถือว่าสุดแอคชั่นก็ถือว่ามันตอนจบก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการขนาด last boss ที่ดีไซน์ห่วยขนาดนั้นน่ะเขายังบิวมาได้แบบสนุกขนาดนี้ได้อะ เพราะฉะนั้นครับผมอวยขนาดนี้ S tier โอเคส่วน3ภาคนี้ผมขอไม่จัดนะเพราะว่าผมไม่เคยดูคือมันเป็นแอนิเมชันที่ผมไม่รู้จะไปหาดูที่ไหนอ่ะแล้วก็ไนท์มันเป็นอุลตร้าแมนที่ทำมาเพื่อการโฆษณาผมเลยไม่รู้จะไปหาดูที่ไหนเหมือนกันนะโอเค ขอมาเรียงทีหน่อยแล้วกันนะ ภาคที่ผมชอบที่สุด เมบิอูสครับ เป็นภาคที่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีภาคไหนมาเทียบเคียงได้เลยอะสำหรับผมนะ มันก็อาจจะมีบ้างแหละ 2-3 ภาค แต่ว่าภาคเนี้ยมันคือ number one จริงๆอะ รองจากเมบิอูสก็คืออาร์คนี่แหละ อันดับ 2 คืออาร์คเลยครับผม มันพอจะเทียบเคียงได้ แต่ด้วยความที่จำนวนตอนมันเยอะกว่าไงเมบิอูสอะมันก็เลยนำกว่าอาร์คนิดนึง รองจากอาร์คก็ เซตเนี่ยแหละครับผม เซต1 2 3ประมาณนี้ อันดับ 4ให้ใครดีวะ 4อันนี้แล้วกันนะ อุลตร้ากาแล็กซี่ไฟไออาครอสโรสสักอย่างนึงอะภาคนี้ผมชอบสุดแล้ว แล้วก็ กิงกะนี่แหละ กิงกะไว้นี่ แล้วก็ออฟ แล้วก็ ไกอาก็แล้วกันนะ ไม่ เอาอันนี้มาก่อนไกอานิดนึง แล้วก็ อันนี้ไว้ตรงนี้ ทิก้าไว้ประมาณนี้ไดหน้าด้วย อย่างนี้ ทริกเกอร์ ตรงนี้ก็แล้วกัน ให้คอสมอส เน็กซัสไว้ ประมาณอย่างนี้ ทาโร่ไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้โห ยากว่ะ รอบนี้ คิดหนักอะเอาไงดีวะ อันนี้ไว้ประมาณ โซนนี้แล้วกันนะ โซนนี้ไกอาชอบมากกว่าทีก้ากับไดนานิดหน่อยนะ คอสมอสไว้อย่างนี้ ทริกเกอร์ ไม่ดิ อย่างนี้ดีกว่า ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ tier S นะ ใช่ไหม เดี๋ยวขอทวนใจตัวเองอีกรอบนึงแล้วกันนะ อันดับ1 เมบิอุส 2 อาร์ค 3 เซต 4 นี้แล้ว ก็ คงจะ ประมาณนี้นั่นแหละครับผม น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ tier S นะครับผม ต่อมา tier A ให้ใครดี จี๊ดแล้วกันนะ จี๊ด แล้วก็X แล้วกันนะ X แล้วก็ Off Origin แล้วก็ Man 1 แล้วก็ โอเค ประมาณนี้แหละสำหรับ Tier A นะ ต่อมา Tier B เบลซ่าแล้วกัน ตัวละครยังดีอยู่ ยังแบกเรื่องอยู่ ต่อมาไทกะ แล้วก็แม็ก โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ ต่อมา C โอ้โห เดกเกอร์อย่างน้อย แอคชั่นยังดีและจำนวนตอนยังเยอะอยู่ แล้วก็เนออสนะ แล้วก็เลโอเซิร์ชประมาณนี้แหละครับผม แล้วก็ tier D โอ้โห กูจะให้ใครดีวะ โอ้โห เชี่ยมันก็พอๆกันนะ Power แล้วกันนะ อย่างน้อยเพลงเปิดยังเพราะแล้วก็ดีไซน์ยังเท่อยู่ โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วย แล้วก็ขอย้ำนี่เป็นเพียงแค่ความรู้สึกส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ชอบอุลตร้าแมนภาคไหนกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ